สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคนนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ก็จะมาเดินเลาะดูแปลงนาข้าว นาข้าวข้าวเจ้านะครับทุกคนนี่คือข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากขสิบห้านะครับ ใกล้จะสุกจะเหลืองแล้วนะครับ นาข้าว นี่ครับสุก ตัวใดออกก่อนนะครับ ก็จะสุกก่อนนะครับ นี่ครับ นาข้าวเจ้าก็ล่มนะครับแต่ว่าล่มเป็นหย่อมๆนะครับสูงมิดหัว งาม นะครับ เมื่อย่ำไหนงามย่ำนั่นครับนาข้าว นี่ครับ ข้าวเจ้าไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะครับคนปีนี้งามนะครับหลายๆพี่น้องหลายๆคน ได้ข้าวหลายนะครับปีนี้ นี่ครับ ต้นเสมอกันนะครับนาข้าวเจ้าปักดำ ใครอยากได้ ข้าวนะครับ นาข้าวกำไรดี ลงทุนแล้วได้กำไรนะครับก็ต้องปักดำเอานะครับ ใส่ปุ๋ย ให้พ่อนะครับสำคัญคือปุ๋ยนะครับ แล้วก็ดินนะครับปุ๋ยในดินปรับปรุงดินนะครับทุกคน ให้ ให้ปุ๋ย ในดิน ปุ๋ยอินทรีย์นะครับบำรุงดิน พืชจะได้งามนะครับ คือข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวก็งามเหมือนกันนะครับสูง ปีที่แล้วนะครับไม่สูงขนาดนี้นะครับมันจะเป็นเตี้ยๆนะครับ เพราะว่าดินไม่ค่อยดีครับเพราะว่าผมลอกหนาดินนะครับ ปีนี้ก็ ปรับปรุงดินไปนะครับ ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ส่วนข้าวเจ้า ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วหลายเท่า เลยนะครับ คิดว่า <coughs> ไม่นานนะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวมันสุกคำในกลมมันละสุกเร็วนะครับ ยิ่งโดนแดดแดดร้อนนะครับ ยิ่งสุกเร็วนะครับ ไม่ล้มนะครับ ส่วนข้าว เหนียวล้มนะครับ กำลังสูบน้ำออกนะครับ ข้าวเหนียว น้ำไหลนะครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวไม่ลงเกี่ยวให้นะครับต้องสูบออก สูบกับนี่ปลาด้วยนะครับ ปลาหลายนะครับในนาข้าว นี่ ปลาเพียบเลย นี่ก็ต้อง สูบน้ำออกก่อนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เขารอน้ำแห้งดินแห้งครับ ถึงลงเก็บเกี่ยวให้ กว่าเขาจะได้ลงครับข้าวกรอบหมดปีนี้ก็ได้สูบ อย่างเร็วเลยนะครับ ส่วน ในแปลงนาข้าวเจ้านะครับระบายน้ำออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่มีน้ำ ระบายน้ำออกจากแปลงนี้ก็ลงมาอยู่แปลงใต้นะครับ คืนนี้ก็สูบทั้งคืนนะครับ ก็บกอยู่นิดนึงนะครับ บกปลายเป็นไหนนะครับ ไม่ลดเยอะ ก็ต้องสูบอีกนะครับ นี่คือข้าวเจ้านะครับ